สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Jujutsu Kaisen นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะสอนดาวน์โหลดในเวอร์ชัน iOS กันบ้างนะมีวิธีการดาวน์โหลดยังไงนะเพราะว่ามีคนทักมาถามเรื่อยๆเลยนะครับในเวอร์ชัน iOS อยากจะเล่นแต่โหลดไม่เป็นหรืออะไรทำนองนี้นะครับไม่สามารถเข้าเกมได้เนาะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันนั่นเองนะครับอย่างแรกให้ทุกท่านเปิด App Store ขึ้นมาเนาะจะอยู่ประเทศไหนก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่อย่างแรกเราต้องแตะโปรไฟล์ด้านขวาบนนะครับโปรไฟล์ด้านขวาบนเห็นปะเมื่อแตะขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากดอันแรกเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับให้เลือกในส่วนของตัวประเทศและภูมิภาคแล้วก็กดอันนี้เลยนะครับที่ขึ้นมา แล้วเราก็จะเลือกประเทศญี่ปุ่นนี่ครับเลือกญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วก็กดมุมขวาบนเนาะหลังจากนั้นนะครับหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีตัวนี้ครับที่แบบมันแปลว่าไม่ต้องใส่ข้อมูลพวกรายละเอียดตัวเนี้ย ไม่มีแนะนำให้สมัครอีเมลใหม่เป็นประเทศญี่ปุ่นเลยก็คือจบเลยนะครับสมัครแอป ID ใหม่ครับด้วยอีเมลใหม่เนาะถ้าใครไม่มีนะตรงนี้นะครับเนี่ยบรรทัดนี้นะบรรทัดที่ผมติ๊กถูกอยู่นะครับ รายละเอียดการกรอกข้อมูลนะครับช่อง 1 ช่อง 2 อันนี้กรอกไปเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะช่องสำคัญจะอยู่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้กับชื่อเมืองนะชื่อเมืองที่เราเลือกอันนี้นะครับผมมันขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะจริงๆบางครั้งก็ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับน่าจะอยู่ที่ภาษาการตั้งค่าของพวก อุปกรณ์ที่ท่านใช้นะครับอันเนี้ยเมืองที่เราเลือกนะครับอันบนนะครับอันเนี้ยก็คือฮอกไกโดเนาะอันนี้จะเป็น zip code ของฮอกไกโดนะครับประมาณนี้ แล้วก็ กรอกตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวเมืองแล้วก็ zip code นะใช้อันเดียวกันได้นะครับแล้วก็กดด้านขวาบนเลยนะครับ ถ้าผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไม่ขึ้นตัวแดงอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับมันก็จะเปลี่ยน store เป็นญี่ปุ่นนะ สำคัญก็คือตอนที่เรากรอกครับเราต้องดูในส่วนของตัว เมืองดีๆนะครับ เมืองดีๆอย่างเช่นตัวเมืองฮอกไกโดใช้ zip code ของฮอกไกโดนะครับอย่าลืมดูชื่อเมืองด้วยนะถ้าเมืองอ่านไม่ออกนะครับลองแคปไปแปลดูนะครับว่าเป็นเมืองฮอกไกโดหรือว่าเป็นเมืองอื่นๆนะครับหลังจากนั้นนะครับให้กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมานะครับแล้วก็มาก๊อปตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ Jujutsu Kaisen ภาษาอังกฤษอะตัวเกมจะขึ้นหรือเปล่านะผมก๊อปตัวนี้ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ไปที่ store นี่ครับ store เนาะแล้วก็ค้นหาที่แว่นขยายนะครับขวาล่าง นี่แล้วก็เอาไปวางนะครับ นี่ วางแบบนี้เลยนี่ครับแล้วก็เข้าไปเลย Jujutsu Kaisen ครับ กดโหลดได้เลยนะ คือถ้าเราย้ายมา store ญี่ปุ่นแล้วนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาถ้าเราไม่ได้ย้ายมามันจะไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะโอเคต่อมานะครับเราต้องติดตั้งแอป2ตัวเนาะเราจะพิมพ์ตัวนี้เลย OVPN Spider นะครับอันแรก นะครับเราจะลงตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะมันใช้คู่กันก็คือตัวนี้นะครับ OpenVPN ตัวนี้นะอันนี้ก็ติดตั้งตามปกติได้เลยต่อมาท่านผู้ชมครับเราจะใช้แอป OVPN Spider นะครับให้เปิดขึ้นมาแล้วก็เลือกJP นะครับ Japan นั่นเองผู้ชมครับเลือกสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะ เลือกสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ เอา uptime สัก 7-8 วันก็ได้ถือว่าเซิร์ฟเวอร์ยังใช้ได้เนาะ โอเคถ้า Connect เรียบร้อยแล้วให้สังเกตด้านขวาบนนะครับมันจะมีคำว่า VPN อยู่นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็ตอนที่ขึ้นเด้งมาพวกอนุญาตหรืออะไรแบบนี้นะครับกดอนุญาตด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเปิด VPN ที่ตั้งค่าอะไรแบบนี้ด้วยถ้าเขาให้ขึ้นให้เปิดนะหลังจากนั้นเราเข้าเกมเลยเมื่อเราเข้าได้แล้วนะครับให้กดด้านขวาบนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้แล้วกดเลยทำการดาวน์โหลด patch ให้เรียบร้อยก่อน ถ้าต่อตัว VPN ไม่มีปัญหานะครับเราจะสามารถดาวน์โหลด patch ตัวนี้ได้เนาะแล้วกดปุ่มโอเคเลย ตอนนี้ขึ้นโหลด patch เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านแต่ถ้าสมมติว่า ตัวเกมมาโหลดช้านะครับแนะนำให้ทำการ ปิดแอป VPN เนาะแค่กดปิดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เกมใหม่หลังจากนั้น speed ก็จะเร็วขึ้นนะครับหลังจากปิด VPN เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ speed ในการดาวน์โหลดไฟล์ก็เร็วขึ้นเนาะตัวโหลด patch นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันหลังจบ patch เนาะหลังจากดาวน์โหลด patch เรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการเปิดแอป VPN นะแล้วก็ทำการ Connect ให้เรียบร้อยดูด้านขวาบนได้เลยนี่ครับจะขึ้นคำว่า VPN อยู่เนาะแล้วก็เปิดเกมขึ้นมานะครับ ถ้าเราต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับลองกดเข้าเกมดูตรงนี้บอกแอปไม่ต้องให้ติดตามก็ได้นะ อันนี้ลอง Connect ดูนะครับ ถ้า VPN server ใช้ได้ครับมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะ มันจะขึ้นให้เราติ๊กถูกแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับนี่ติ๊กถูกได้แล้วกดปุ่มโอเค แบบนี้แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เนี่ย นี่ครับเราสามารถเข้ามาเล่นได้แล้วนั่นเองผู้ชมครับอันนี้จะเป็น iPad รุ่นค่อนข้างเก่านะมีปัญหาเรื่องการกระตุกนะครับผมเอามาใช้อัดเกมบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันอัดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเกมส่วนใหญ่นะตอนนี้ณปัจจุบันนะเล่นแทบจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเล่นได้แค่บางเกมเนาะแล้วก็เล่นไปแล้วจะเด้ง เนี่ย ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองต่อสู้กันนิดนึงนะครับเห็นว่าค่อนข้างกระตุกเลยนะครับ iPad ผม แล้วกดต่อสู้ดู นี่ประมาณนี้ นี่ก็สามารถเล่นได้นะครับส่วนวิธีการ re-ID นะครับให้เรากดด้านขวาบนเนาะ แล้วก็มาเมนูนะครับเดี๋ยวรอเมนูขึ้นนิดหนึ่งหลังจากนั้นนะครับกดเมนูนี้นะเมนูนี้นะครับ จะทำการ รีเซ็ตข้อมูลนะครับก็คือทำการลบ ID เนาะแล้วกดปุ่มสีส้มตรงนั้นนะครับ สีส้มสีแดงหรืออะไรแบบนี้นะครับจริงๆหน้าจอ iPad มันแสดงสีส้มแต่ทำไมอัดแล้วไม่เป็นสีแดงแล้วนี่หรือว่าจอสีมันเพี้ยน นี่ครับพอเรารีข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมากลับมาหน้าประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ มันจะเป็นข้อมูลใหม่หรืออะไรทำนองนี้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเกม Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมารแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้าย store กับ store ไทย หรือว่าไป store ประเทศอื่นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้า store เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ บางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เนาะวิธีการนะครับ แตะด้านขวาบนเหมือนเดิมเนาะ หลังจากนั้นนะครับเข้าอันเดิมเลยอันนี้นะ แล้วก็ให้เราทำการเลือกอันนี้นะครับ อันที่3เนาะนับตั้งแต่อันบนลงมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องแปลกใจไปนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มตรงกลางนะครับเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กดปุ่มตรงกลาง แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ อันแรกบนอันบนสุดอะ แล้วก็กดไป หนึ่งทีนะครับ กดขวาบนนะ แล้วทีนี้นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ กดกลับ นะทีนี้นะครับ แล้วก็ กดอันเดิมเนาะอันกลางเนี่ยครับมีอันเดียวนั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็เลือกประเทศนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะกลับประเทศไทยอะไรแบบนี้นะครับ ก็กรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับเนาะ อันนี้ก็น่าจะกรอกกันได้นะครับ ปกตินะเนี่ยเราก็กดแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ น่าจะกรอกข้อมูลกันได้ปกติเนาะก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการย้าย store กลับประเทศไทยนะ ก็กรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กดขวาบนนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น store ไทยนะครับ ถ้าออกแล้วยังไม่เป็นประเทศไทยหรืออะไรแบบนี้นะครับ ให้ปิด App Store นะครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ภาษาก็จะเป็นภาษาไทยตามที่ทุกท่านต้องการแล้วนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ